สวัสดีครับ เรามาดูคลิปวิดีโอ สาธิตการใช้งานเครื่องทดสอบหัวฉีดคอมมอนเรลแบบ ใช้แรงดันลมนะครับรุ่น SEQ1000 นะครับ ตัวนี้จะใช้แรงดันลมเนี่ยฮะเป็นต้นกำลังทำให้ความดันน้ำมันดีเซลเนี่ยครับสูงขึ้น นะครับในอัตราส่วนอยู่ที่ 250 เท่านะครับ สมมุติว่าแรงดันลมเข้ามา 7 บาร์นะครับ คูณ 250 เข้าไปนะครับ7คูณ250 นะครับ ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 1,750 บาร์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเครื่องตัวนี้ก็บอกว่าทำแรงดันได้สูง ถึง 1,800 บาร์นะครับ เราเคยลองปรับแล้วนะครับ ขึ้นไปที่ 1,800 บาร์ได้จริงๆ แต่ว่าจะทำงานได้แค่ครั้งสองครั้งนะครับ พอแรงดันลมตกลงมาก็ไม่ถึงแล้วนะครับ เราเคยทำแรงดันที่ได้ต่อเนื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับนะ โอเคนะครับ เรามาดู การใช้งานเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นช่องต่อหัวฉีดนะครับ หัวฉีดแบบ เปโซนะครับ แล้วก็แบบโซลินอยด์นะครับ โอเคนะครับ นะต่อสัญญาณไฟเข้าที่หัวฉีดนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น ช่องต่อลมเข้ามานะครับ จากเมื่อกี้ที่ เรียนให้ทราบไปแล้วว่าตัวนี้จะใช้แรงดันลมในอัตราส่วน1ต่อ250 เท่านะครับ ตรงนี้ลมนะครับ แล้วก็ได้ไฟฟ้า ไฟบ้าน 220 โวลต์เนี่ยครับป้อนเข้าไปนะครับ เครื่องตัวสีเขียวตรงนี้กินไฟไม่เยอะนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนวาล์วสีฟ้านี่เป็นวาล์วล็อกแรงดันลมนะครับ ครับตรงนี้จะเป็นวาล์วล็อกลมนะครับ ถ้าเราคลายวาล์วเปิดออกมาเหมือนเปิดก๊อกน้ำเนี่ย ลมที่เข้าไปก็จะระบายออกเข้าไปแล้วก็ระบายออกนะครับ เครื่องจะทำงานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปิดวาล์วเข้าไปนะครับ หมุนขวาก็ปิดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เราจะปิดเพื่อให้เครื่องตัวนี้ใช้งานได้นะครับ กับส่วนตัวด้านบนนี้สีดำตรงนี้เป็นวาล์วที่จะหมุนตัว หลอดตวงตรงนี้นะครับ เวลาน้ำมัน ฉีดออกมาจนเต็มหรือว่าไหลกลับมาจนเต็มแล้วเนี่ยเราก็เทลงไปนะครับ เพื่อให้กลับลงถังเหมือนเดิมนะครับ ตรงบริเวณหัวฉีดเนี่ยครับปลายหัวฉีดก็จะมีตัวถังนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรูปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เบาะตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นน้ำมันไหลเนี่ยจากตรงนี้นะครับ ก็จะไหลมารวมกันตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับ หัวฉีดก็เช่นเดียวกัน ฉีดน้ำมันออกไปนะครับ ฟุ้งกระจายตรงนี้แล้วก็จะตกลงไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้น้ำมันตกลงไปในนี้เราก็จะใช้ตัว เป็นหลอดเก็บน้ำมันนะครับ เก็บน้ำมัน จุกเก็บน้ำมันนะครับ แล้วก็เพื่อให้ไหลลงมาเข้าที่หลอดตวงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เทจากตรงนี้ให้กลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะครับ หมุนเวียนใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็น pressure gauge นะครับตัววัดความดัน ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัววัดความดันในส่วนของน้ำมันนะครับส่วนด้านล่างจะเป็นตัววัดความดันในส่วนของแรงดันลมที่เข้ามาในท่อสีฟ้าตรงนี้เนี่ยครับเราสามารถปรับแรงดันลมได้นะครับ จากมือหมุนตรงนี้นะครับปรับหมุนวนด้านขวาความดันลมก็จะมากขึ้น ก็จะทำให้ตัว ความดันของน้ำมันเนี่ยมากขึ้นตามไปด้วยนะครับเป็นสัดส่วนโดยตรงกันนะครับส่วนปุ่มเล็กๆตรงนี้เป็นปุ่มปรับ นะครับให้ ลมเนี่ย คล้ายๆกับตัวปรับละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้ดูตรงหน้าปัดก่อนนะครับ ความดันสูงสุดที่ทำได้คือ 2,500 บาร์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยหัวฉีดคอมมอนเรลขออภัยครับ ตัวปั๊มคอมมอนเรลนะครับทำได้ถึง 2,200 บาร์ นะครับแต่สำหรับรถรุ่นเก่านิดนึงนะครับก็จะทำได้อยู่ที่ประมาณ 1,800 บาร์นะครับ แต่ขณะใช้งานจริงเนี่ยการทดสอบจริงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,100 บาร์นี่ก็ถือว่าสูงนะครับรอบเดินเบาปกตินะครับอยู่ที่ประมาณ 300-400 บาร์แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รอบกลางๆก็จะไต่ขึ้นมาเป็น 1,000 นะครับ 1,500 บาร์นะครับแล้วก็เราก็ควรจะ test นะครับ นะฮะถ้าเป็นไปได้นะครับก็อาจจะ test ที่ประมาณสัก 500 บาร์ก็ได้นะครับ300ก็ได้500ก็ได้นะครับ สมมุติว่าเรา test ที่500นะครับ1 step นะครับ แล้วก็มา test ที่ 1,000 บาร์นะครับ step ที่2นะครับแล้วก็ test 1,500 บาร์ step ที่3นะครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึง นะครับแต่ว่าก็ทำให้เราสามารถ ดูลักษณะของการฉีดนะครับและการทำงานของหัวฉีดได้แล้วสามารถเก็บค่าน้ำมันที่ไหลออกมาตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนเกจด้านล่างตัวนี้นะครับจะเป็นเกจที่วัดความดันของลมที่เข้ามานะครับ ด้านล่างตัวสีแดงนี่มีหน่วยเป็นบาร์เช่นกันนะครับ ปั๊มลมของเราที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นตัวเล็กนะครับตรงนี้ 0 2 4 6 8 10นะครับของเราทำความดันได้อยู่ประมาณ7นะครับแต่ตอนนี้ความดันมันตกนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับให้ขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีตอนที่ใช้งานนะครับเราจะปรับปุ่มสีดำเนี่ยนะครับโอเค ตรงนี้เป็นแกนต่อหัวฉีดนะครับ ต่อน้ำมันเข้ามาที่หัวฉีดในความดันสูงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับความดันน้ำมัน นะครับ ก็คือปรับความดันลมนั่นเองนะครับ นะฮะแต่ว่ามันจะไปแสดงผลที่ตัวเกจน้ำมันด้วยนะครับทำให้เรารู้ว่าน้ำมันเนี่ย ความดันเท่าไหร่แล้วนะครับนะฮะก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับเป็นตัวปรับส่วนตัวนี้ปรับค่อนข้างยากนะครับเป็นตัวปรับละเอียดเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรก็ได้นะครับ นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขวาก็เพิ่มหมุนซ้ายก็ลดนะครับเห็นไหมฮะดูเกจ เราสังเกตดูตรงนี้นะครับ นะครับตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นวาล์วเปิดปิดนะครับ ถ้าเรากดลงไปเนี่ยลมก็จะออกนะครับเครื่องจะใช้งานไม่ได้เช่นกัน นะเป็นวาล์วระบายลมนะครับเราก็ต้องล็อกมันนะครับล็อกความดันลมนะครับ โอเคนะครับส่วนตรงนี้นี่เป็นหลอดตวงมี2อันนะครับไหลกลับอันหนึ่งกับฉีดอันหนึ่งฉีด แล้วแต่เราจะติดสติกเกอร์นะครับตรงนี้ผมติดไว้ที่ การฉีดอยู่ด้านขวา นะครับแล้วก็ไหลกลับจะอยู่ด้านซ้ายนะครับโอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวกล่องควบคุม นะครับตัวปรับความดัน ขออภัยนะตัวปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆตรงนี้นะครับ นะฮะโดยใช้ปุ่มตรงนี้นะครับเป็นตัวควบคุม cursor ตรงนี้นะครับตรงนี้กำลังกระพริบที่800เนี่ยเราปรับได้เลย นะครับ คือถ้าไปกระพริบตรงไหนแล้วก็ปรับตรงนั้นนะครับ อย่างเงี้ยกระพริบตรงนี้แล้วก็ปรับนะครับปรับตรงนี้นะครับ ปรับปุ่มเนี้ยนะครับ นะ เสร็จแล้วเราจะไปปรับที่ไหนแล้วก็กดลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ1จังหวะนะครับให้ตัวตรงนี้นะครับไปกระพริบอยู่ตัวเมื่อกระพริบอยู่ตรงนี้ก็จะปรับตรงนี้ได้นะครับนะ โอเคนะครับเราปรับไปที่7ก็คือเครื่องยนต์เดินเบา7คูณ120 12 7 84 840 RPM นะครับ นะตรงนี้ก็ปรับปุ่มเขานะครับ ตรงนี้ปรับเลือกเป็นหัวฉีดชนิดต่างๆนะครับได้อยู่10กว่าโหมดนะครับเดี๋ยวลองไล่ดูนะครับ นะครับมี13โหมดนะครับสุดท้ายคือหัวฉีดแบบเปโซนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ F1 ตรงนี้คือฟังก์ชันนะครับถ้าเรากด F ไปนะครับตรงนี้จะขึ้นค่า IW ค่า F ค่าหัวฉีดให้เราแล้วก็ขึ้นค่าตรงนี้ต่างๆให้เราเป็นค่าที่เซตมาจากโรงงานนะครับบังเอิญตรงนี้เราไม่ได้ไปกดใช้ตรงนี้เราปรับตั้งเองนะครับ โอเคนะครับเรา ตรงนี้เรามาต่อตรงนี้เป็นหัวฉีดแบบ หัวฉีดของ Tiger D4D นะครับต่อปลั๊กล่าง2ปลั๊กนะครับนะเราจะมาตั้งค่าดูนะครับเป็นหัวฉีด เดนโซนะครับจริงๆเป็นเดนโซอะไรก็ได้นะครับนะมันฉีดดังนั้นนะครับตระกูลเดนโซด้วยกันนะครับ นะปุ่ม Start Stop กดเข้าไปนะครับ ถ้าปุ่มทำงานเครื่องทำงานนะครับตรงนี้จะขึ้น on นะครับเป็น on นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ว่าหัวฉีดฉีดออกมายังไงน้ำมันจ่ายยังไงนะครับนะตรงนี้เป็นการปรับตั้งค่าตัวนี้ก่อนนะครับโอเค เมื่อกี้ตั้งค่าไปน้อยนะครับหัวฉีดไม่ฉีดนะครับของไทเกอร์นะครับไปตั้งไว้ที่900นะครับฉีดฟุ้งกระจายออกมาเลยนะครับ นะเห็นไหม น้ำมันฉีดเป็นฝอยฟุ้งเป็นไอเลยนะครับตอนนี้แล้วก็มีไหลกลับตรงนี้ไหลกลับค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าหัวฉีดไม่ค่อยดีนะครับหัวฉีดเก่าไหลกลับเยอะมากนะครับ นะฉีดออกมาน้อยนะครับตัวนี้ครับ เป็นหัวฉีดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับในนี้ในส่วนของตอนที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตอนที่2นะครับ